สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ นี่คือเสียงอึ่งนะครับ เสียงอึ่ง เสียงอึ่งที่เปิด จาก YouTube นะครับเพื่อหลอกล่อให้อึ่ง ที่อยู่ตามธรรมชาตินะครับ มาวางไข่อยู่ในบ่อนี้นะครับ ซึ่งผมขุดบ่อไว้นะครับ การหลอกล่อนะครับหลอกล่อ ไม่ต้องไปหาจับอึ่งนะ ใช้วิธีการหลอกนี่แหละครับ หลอกอึ่งแต่หลอกคนไม่เป็นนะครับ หลอกแต่อึ่งนี่แหละครับ นี่ก็ได้เยอะแล้วนะครับ วันนี้ฝนตก พอฝนตกมาอึ่งก็จะออก ก็เลยใช้วิธีการหลอกล่อ เดี๋ยวได้ผลยังไงเดี๋ยวจะ ให้ท่านได้ชมคลิปอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ